สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามปกตินะคะ วันนี้ก็ขึ้นหัวข้อใหม่แล้ว และเป็นพระธรรมเล่มใหม่ด้วย ก็อาจจะไม่ได้ใหม่เลยทีเดียวเพราะว่าดิฉันใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์จะให้สอนพระวจนะเล่มไหนต่อจากพระธรรมยากอบสิ่งที่มีภาระใจอยู่เสมอ ก็คือพระธรรมยูดาห์ซึ่งเคย สอนไปแล้วและก็อัดคลิปบางส่วนลงไปใน YouTube แต่ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าคนที่เคยเรียนไปแล้วคงจะจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะส่วนตัวดิฉันเองฟังเทศนา บางท่านเนี่ยดิฉันฟัง สามถึงสี่ ครั้ง ก็จำได้บางส่วนเท่านั้นไม่ได้จำได้ทั้งหมดและดิฉันก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าผู้ที่เรียนพระธรรมยูดาห์ไปกับดิฉันประมาณปีกว่าไปแล้วนะคะคงจะจำไม่ได้ทั้งหมดถือว่าเป็นการทบทวนและเป็นการตอกย้ำสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่จะมาถึงเราอีกครั้งหนึ่งและดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าท่านจะได้รับพระพรจากพระวจนะที่เรียนกันอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมยูดาห์นะคะก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์ใจของเราจะเปิดออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ขอทรงนำและทรงเจิมถ้อยคำของพระองค์ทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังที่จะได้รับการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์จะตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์นี้มาถึงเราทั้งหลายส่วนตัวอย่างไรขอพระองค์ทรงนำกราบมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับอรัมภบทในพระธรรมยูดาห์ก่อนนะคะ เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ท่านยูดาห์ที่เขียนพระธรรมยูดาห์นี้เป็นน้องของยากอบซึ่งเขียนพระธรรมยากอบเช่นเดียวกันและทั้งสองท่านนี้ก็เป็นน้องชายขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง ในพระธรรมยูดาห์นี้ไม่แน่ชัดว่าเขียน ขึ้นที่ไหนนะคะแต่น่าจะเขียนในประมาณคศแปดสิบ ท่านยูดาห์ก็คงอายุมากแล้ว และก็มีภาระใจสำหรับผู้เชื่อที่ในคริสตจักรของพระเจ้าก็มีผู้สอนเท็จมากมายในเวลานั้น ที่อ้างตนว่าเป็นผู้เชื่อเป็นผู้รู้ในพระวจนะหรืออ้างตัวเองว่าเป็นผู้ที่ มีชีวิต อยู่ในศีลในธรรมแต่พฤติกรรมไม่สอดคล้อง กับสิ่งที่เขาพูดนะคะพฤติกรรมนั้นเลวร้ายมาก และสิ่งที่เราจะเห็น พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยูดาห์ได้กล่าวถึงลักษณะของผู้สอนเท็จ ซึ่งมีข้อความคล้ายๆกันกับพระธรรมสองเปโตร ฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระธรรมยูดาห์เป็นพระธรรมที่สั้นๆ แต่เต็มไปด้วยเนื้อหา เรื่องราวมากมายโดยเฉพาะเป็นพระธรรมที่โยงไปถึงเรื่องในพระคัมภีร์เดิมเยอะมากเลย หากเราเป็นผู้เชื่อใหม่หรือเชื่อยังไม่นาน หรืออาจจะเป็นคริสเตียนนานแล้วแต่ไม่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะพระคัมภีร์เดิมจบ หรืออ่านแล้วอ่านคร่าวๆแต่ก็จำเนื้อหาและเรื่องราวไม่ได้เลย เมื่อท่านยูดาห์โยงถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์เดิม ท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องอะไรและมันเกี่ยวกับอะไร แต่สำหรับคนยิวนะคะที่ท่านยูดาห์เขียนจดหมายถึง เมื่อท่านยูดาห์อ้างถึงเรื่องบางเรื่องเพียงแต่อ้างชื่อของคนคนนั้นในพระคัมภีร์เดิมเท่านั้น คนยิวก็จะมีภาพในสมองทันทีมีเรื่องราวรายละเอียดที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เดิมขึ้นมาในสมองเขาทันที เพราะคนยิวศึกษาพระคัมภีร์เดิมนะคะ และโดยเฉพาะในหมวดธรรมบัญญัติเขาท่องตั้งแต่เด็กๆ ฉะนั้นเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ จำเป็นอย่างยิ่งเมื่อดิฉันสอนถึงเรื่องเหล่านั้น และพระธรรมยูดาห์อ้างถึงชื่อหรือบุคคลในพระคัมภีร์เดิม ดิฉันจะโยงไปและก็พูดถึงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อเราจะเข้าใจว่าคนเหล่านี้มีพฤติกรรมอย่างไร และเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอย่างไรที่เราไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง และคุณลักษณะชีวิตเช่นนี้เป็นคุณลักษณะชีวิตที่ท่านยูดาห์ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นชีวิต ที่น่ากลัวนะคะ และอาจจะ กลับไปสู่บึงไฟนรกก็ได้ นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรารับความรอดแล้ว เราจะทำตัวอย่างไรก็ได้ประพฤติตนอย่างไรก็ได้ยังไงเราก็ต้องได้ไปสวรรค์ ไม่จริงนะคะ ดิฉันขอยืนยัน <laughs> และขอนั่งยันด้วยว่า ไม่เป็นความจริง ถ้าชีวิตของเรา ไม่ได้สอดคล้องกับคำพูดและสิ่งที่เราเชื่อแน่นอน พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยูดาห์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ดังที่เราจะเรียนในรายละเอียดกันหลายๆตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงเฉพาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราดูข้อที่หนึ่งด้วยกัน ยูดาห์ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องของยากอบ แปลกไหมคะ ยูดาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระเยซูคริสต์ แต่ท่านอ้างตนว่าเป็นน้องของยากอบ จริงๆแล้ว ถ้าเขาอยากจะอวดซะหน่อยนะ เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นน้องขององค์พระเยซูคริสต์ก็ได้ แต่ด้วยความสำนึกตน ด้วยความถ่อมใจ ความที่รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง เขาจึงไม่บังอาจที่จะเรียกตัวเขาเองว่าเป็นน้องชายขององค์พระเยซูคริสต์ เขาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นผู้รับใช้ เป็นทาสรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ ไม่ง่ายนะคะ การที่เราจะเรียกตัวเราเองว่าเป็นทาสรับใช้ของพี่ชาย คนเราส่วนมากในครัวเรือนที่เราเกิดมา พี่น้องกันส่วนมากการยอมรับกันและกัน เป็นสิ่งที่ยากมาก แท้ที่จริงตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ในโลก ยูดาห์ก็ไม่ได้ยอมรับพระองค์นะคะ ซึ่งปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามถึงข้อเก้า เราได้กล่าวไว้ว่า พวกน้องๆของพระองค์จึงทูลพระองค์ว่า ท่านจงออกจากที่นี่ไปยังแคว้นยูเดีย เพื่อให้เหล่าสาวกของท่านได้เห็นกิจการที่ท่านกำลังกระทำอยู่ เพราะว่าไม่มีผู้ใดแอบทำสิ่งใดเงียบๆ เมื่อผู้นั้นอยากให้ตัวปรากฏ ถ้าท่านกระทำการเหล่านี้ก็จงสำแดงตัวไปปรากฏแก่โลกเถิด แม้พวกน้องๆของพระองค์ก็มิได้วางใจในพระองค์ เห็นไหมคะ ว่าพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า แม้แต่น้องๆของพระองค์ก็ไม่ได้วางใจในพระองค์ เขาไม่ได้ยอมรับพระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะช่วยปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลและมนุษย์ทั้งโลกให้หลุดพ้นจากความผิดบาป เรามาดูต่อไม่เพียงแต่น้องๆของพระองค์เท่านั้นที่ไม่ยอมรับพระองค์ คนในหมู่บ้านเดียวกันกับพระองค์ก็ไม่ยอมรับพระองค์ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นเสร็จแล้ว ก็เสด็จไปจากที่นั่น เมื่อเสด็จมาถึงตำบลบ้านของพระองค์แล้วก็สั่งสอนในธรรมศาลาของเขา จนคนทั้งหลายประหลาดใจและพูดกันว่า คนนี้มีสติปัญญาและฤทธิ์มหัศจรรย์อย่างนี้มาจากไหน คนนี้เป็นลูกช่างไม้มิใช่หรือ มีแม่ชื่อมารีและน้องชายของเขาชื่อยากอบโยเซฟซีโมนและยูดาห์มิใช่หรือ และน้องสาวก็อยู่กับเรามิใช่หรือ เขาได้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้มาจากไหน เขาทั้งหลายจึงหมางใจในพระองค์ ฝ่ายพระเยซูตรัสกับเขาว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาดความนับถือเว้นแต่ในเมืองของตนและในวงวานของตน นี่เป็นความจริงนะคะ จึงมีภาษิตไทยที่ได้กล่าวไว้ว่า ใกล้เกลือกินด่าง เคยได้ยินไหมคะ นั่นหมายความว่าอะไร ใกล้เกลือแต่กลับกินด่าง ใกล้สิ่งที่ดีกลับไม่ได้สิ่งที่ดี กลับไปไขว่คว้าหาสิ่งที่คิดว่าดี แต่แท้ที่จริงก็ไม่ดีกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเอง เราจะเห็นว่ายูดาห์ไม่ได้ยอมรับพระองค์จนถึงวันที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย น้องๆของพระองค์ยอมรับพระองค์ภายหลังที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ไม่ทราบนะคะ ดิฉันอาจจะคิดแทนเขาก็ได้ ถ้าเป็นได้ ถ้ากลับคืนเวลาได้ เขาคงอยากจะคิดกลับคืนเวลาหรือเปล่าว่า ขอพระองค์กลับมาเสด็จมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และเขาจะเป็นสาวกที่ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิด น้องชายของพระองค์น่าจะเป็นสาวกที่ใกล้ชิดและติดสนิทอยู่กับพระองค์ และก็ซึมซับเอาสิ่งที่ดีมากมายที่พระองค์ได้นำมาจากสวรรค์ เข้ามาในชีวิตของเขา แต่ตรงกันข้าม ไม่มีน้องของพระองค์สักคนเดียวที่เป็นสาวกของพระองค์แต่กลับเป็นคนอื่น เช่นเดียวกันนะคะ ในชีวิตของเราปัจจุบัน เราก็ไม่ต่างกับน้องของพระเยซู เราก็ไม่ต่างจากชาวนาซาเรต คนเราส่วนมากมักจะไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เพราะชินไงคะ เพราะคุ้นเคยมากเกินไปไงคะ แปลกนะคนเรา ถ้าเรารู้จักใครมากๆ และคุ้นชินกับชีวิตเขามากๆ แล้วกลับไม่นับถือเขา ไม่ศรัทธาในเขา ตรงกันข้ามเรากลับไปศรัทธา นับถือให้เกียรติกับคนที่เรารู้จักเขาเพียงบางฉากบางมุม อาจจะเป็นเพราะเขาพูดดีหรือมีดีกรีหลายดีกรี อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย เราจะถูกหลอกนะคะ เราจึงจะเห็นตัวอย่างมากมายคนในโลกนี้ มักจะเห็นคุณค่ากันและกัน โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเมื่อไหร่คะ เมื่อเขาตายไปแล้ว จึงมาคล่ำครวญถึงสิ่งดีมากมายที่เขาทำไว้กับตน ตรงกันข้ามเมื่อเขามีชีวิตอยู่ไม่เคยแม้แต่จะพูดชมเขาแม้แต่นิดเดียว กลับทับถมชมคนอื่นข่มเขา กลับตำหนิติเตียนด่าว่าร้ายเขา เราจะกลายเป็นคนที่ใกล้เกลือกินด่าง เราจะกลายเป็นคนที่พลาดสิ่งดีมากมาย ที่มาจากพระเจ้าสำหรับเรา ขอให้เราเป็นคนที่มีสายตาสั้นหน่อยเถอะค่ะสำหรับมอง คนที่อยู่รอบข้างเรา อย่าไปมองแสวงหาคนที่อยู่ไกลตัว คนที่มีสิ่งดีๆ คนที่มีคุณงามความดี มีคุณค่าที่เราควรจะให้เกียรติและนับถือเขาอยู่ใกล้ตัวเรา อย่าให้เราเป็นเหมือนกับท่านยูดาห์ กว่าจะเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า กว่าจะวางใจในพระองค์ก็ต่อเมื่อ พระองค์สิ้นพระชนและเป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จไปสวรรค์แล้ว น่าเสียดาย สามสิบสาม ปีที่อยู่กับพระองค์ ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับชีวิตของเขาเลย เพียงแค่เป็นพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ดิฉันจำคำพูดของอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษดิฉันนะคะ ท่านได้สอนภาษาอังกฤษโดยการใช้พระคัมภีร์ในการสอนคือใช้พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษสอน ท่านเป็นมิชชันนารีที่อิสระนะคะ ท่านได้พูดเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่า เราควรจะขอบคุณพระเจ้านะ ที่เราไม่ได้ไปเกิดที่อิสราเอลในสมัยพระเยซู ยังทรงพระชนอยู่ในร่างกายมนุษย์ และดิฉันก็งงประโยคนี้ว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ก็เราอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ปฏิเสธพระองค์เหมือนพวกยิวก็ได้ เพราะ พระองค์มาในสภาพความเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเราทุกประการ พระองค์เป็นชาวไร่ชาวสวนใช่ไหมคะ เป็นช่างไม้ พระองค์อาจจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ขาดขาดอีกซ้ำไปเพราะครอบครัวยากจน อาจจะมีกลิ่นตัว อาจจะมีเหงื่อ อาจจะไม่สะอาด อาจจะไม่ดูดี ไม่ได้ใส่สูท พระองค์ก็ทานอาหารเหมือนอย่างเราทุกประการ เดินดินกินข้าวแกงเหมือนอย่างเรา นั่นแหละ เมื่อเราคุ้นชินกับความเป็นมนุษย์ของพระองค์ เราอาจจะปฏิเสธพระองค์เหมือนกับชนชาติยิว เหมือนกับท่านยูดาห์ เราขอบพระคุณพระเจ้าในช่วงเวลาที่เราเกิดมาในชนชาตินี้และในช่วงเวลานี้ เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราต้อนรับพระองค์และเราได้เห็นคุณค่า พระองค์ในชีวิตของเรา แต่ก็อย่าให้การดำเนินชีวิตคริสเตียนอันยาวนานของท่าน จนทำให้ท่านคุ้นชิน พระคุณพระพรของพระองค์จนในที่สุดก็ไม่เห็นคุณค่า ได้ห่างเหินและอาจจะละทิ้งพระองค์ไปในที่สุด อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย ขอให้ชีวิตของท่านยูดาห์เตือนใจเรา เป็นคติที่จะสอนใจเราว่า อย่าใกล้เกลือกินด่าง คุณกินเกลือหรือกินด่างคะในปัจจุบัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ